ในคืนที่ขึ้น 14 ค่ำเดือน 6 ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม 45 ปีก่อนพุทธกาล อีกไม่กี่เพลาแล้วนะ เราจะอายุครบ 35 ปี ชายหนุ่มร่างสูงโปร่ง นุ่งผ้าย้อมฝาดผืนเก่าๆ ยืนรำพึงกับตนเองเบาๆ แม้สีผ้าจะดูซอมซ่อ แต่มิอาจบดบังราศีอันงามสง่าได้ ชายหนุ่มคนนี้กำลังมองดูแสงจันทร์ คืน 14 ค่ำเดือน 6 ที่เพิ่งจะอวดโฉมงามขึ้นทางขอบฟ้าทิศตะวันออก ดวงจันทร์สุกสกาว ทอแสงเหนือต้นไม้ แสงจันทร์สาดระยิบระยับพราวตามการไหลของสายน้ำแห่งแม่น้ำเนรัญชรา สายลมพัดพากิ่งไม้ต้นไทรใหญ่เลี่ยงลงสู่แม่น้ำ กิ่งไม้ลอยผ่านผิวน่านที่เป็นระลอกคลื่น ชายหนุ่มมองการไหลของสายน้ำที่มีแต่เดินหน้าเพียงอย่างเดียว โดยไม่ย้อนกลับ เปรียบเสมือนกับชีวิตของคนและสรรพสิ่งที่เดินหน้าอย่างไม่รู้ชะตากรรม หากเปรียบการเดินทางของคนเช่นเดียวกับกิ่งไม้ในสายน้ำที่สายน้ำจะต้องไหลรวมลงในมหาสมุทรแห่งปัญญา จากการหลุดพันในสังสารวัฏแทบจะไม่มีกิ่งไม้ใดเลย ที่เดินทางจนถึงมหาสมุทร เรามาบำเพ็ญเพียรณตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ดินแดนชนบท ปลายแคว้นมคธแห่งนี้มานานหลายปีทีเดียว ชายหนุ่มหวนคิดถึงวันแรกที่เดินทางมาถึงที่แห่งนี้ วันเวลาผ่านไป ดุจติดปีกบิน พลางมองดูกิ่งไม้ที่ถูกสายน้ำพัดพาไปไกล บัดนี้เราไม่เหมือนกิ่งไม้นั่นแล้ว ชายหนุ่มบอกตนเองเช่นนั้น เพราะณเพลานี้ ทุกองคาพยพของการเคลื่อนไหว ทั้งกาย เลือด ลม และใจ แม้จะละเอียดทุกอนูขุมขน ขนาดไหน ชายหนุ่มมีสติอันสมบูรณ์ดุจคมมีดอันคมกริบของจักรวาล มองทะลุผ่านตลอด เห็นกระบวนการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง เปรียบได้กับภาชนะทองคำอมฤตใสกระจ่างที่ทำความสะอาดดีแล้ว ได้รองรับน้ำอมฤตธรรมจนเต็มภาชนะ สายน้ำจากภาชนะทองคำจะเอ่อล้นเป็นสายน้ำแห่งธรรม ไหลบ่าไปทั่วทุกแห่งในสามภพอย่างไม่มีวันเหือดแห้ง ราตรีข้างขึ้น พระจันทร์จะขึ้นทางทิศตะวันออกช่วงหัวค่ำในยามแรก แสงจันทร์ทำให้ป่าทั้งป่าสว่าง หาดทรายสีขาวริมฝั่งแม่น้ำสะท้อนแสงจันทร์วาวับ ถัดออกไปไม่ไกลนัก เป็นท่าน้ำสุปติฏฐะท่าสัญจรสำหรับขึ้นฝั่งของผู้คนแถวนี้ ถัดไปอีกหน่อย เป็นสถานที่ต้นไทรขนาดใหญ่ ให้ร่มเงา แผ่กิ่งก้านสาขา มีรุกขเทวดาประจำอยู่ ต้นไทรดังกล่าว เป็นที่เคารพศรัทธากราบไหว้ขอพรของชาวบ้านแถวนี้ ในยามราตรี ต้นไทรช่างดูน่าเกรงขามสำหรับคนที่คุ้นชินกับชีวิตในป่า แสงจันทร์กระจ่างเช่นนี้ทำให้มองเห็นป่าทั้งป่ากระจ่างชัด ดุจมองเห็นลายมือของตนเอง สายตาอันอ่อนโยนของชายหนุ่ม ทอดมองดวงจันทร์ที่สะท้อนแสงในสายน้ำ พระจันทร์ในสายน้ำสั่นไหว แต่ในใจของชายหนุ่มกลับสงบ นิ่ง สมาธินั้นมั่นคงยิ่งกว่าขุนเขาพระสุเมรุ แต่จิตใจของตนเองกลับไม่จมดิ่งหายไปในสมาธิ สิ่งละอันพันละน้อย ทุกรายละเอียดของร่างกาย ลมและใจที่เกิดขึ้น ชายหนุ่มรับรู้สภาวะนี้อย่างดี เป็นเวลานานแล้วนะ ที่เราอาศัยแนวป่าแห่งนี้บำเพ็ญเพียรเพื่อแสวงหาซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแห่งการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเมื่อเรารู้เหตุและทางพ้นทุกข์ เราจะประกาศให้ผู้อื่นได้รู้ตาม เพื่อประโยชน์สุขแก่สรรพสิ่งทั้งหลาย นี่เป็นมหาปฏิญาณที่เราประกาศก้องต่อหน้าเทพยดา สัตว์ทั้งหลาย รวมถึงหมู่มาร โดยมีเลือดเนื้อและชีวิตของเราเป็นเดิมพัน โอ้ 6 ปีแล้วสินะ นับจากวันที่เราเจ้าชายสิทธัตถะผู้เป็นราชทายาทเพียงผู้เดียวแห่งศากยวงศ์ได้สละสิ้นราชบัลลังก์พร้อมทั้งยโสธราพิมพาเมียรัก และลูกราหุลทรัพย์สินเงินทองมหาศาล อนาคตแห่งมหาจักรวรรดิอันรุ่งโรจน์ชายหนุ่มยืนหวนคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ทุกรายละเอียดของเหตุการณ์ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจ 5 ปีที่แล้ว นับจากวันแรกที่เจ้าชายสิทธัตถะก้าวเท้าออกจากพระบรมมหาราชวัง วันนั้นเป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ตื่นจากมายา ขณะที่คนอื่นๆ แม้แต่สรรพสัตว์เล็กน้อย ล้วนพากันหลับไหล ผ่านมา5 ปีแล้ว ผู้คนรวมถึงทุกสรรพสิ่งยังคงหลับไหลเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ดังเช่นในทุกคืน 14 ค่ำก่อนคืนเพ็ญเชื่อกันว่าปราณในคืนเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง มีพลังปราณที่ดีเป็นสัปปยะ ช่วยส่งให้ผู้ที่ปฏิบัติในราตรีนี้
เข้าถึงพระเจ้าได้ไม่ยากเย็น และยิ่งในคืนเดือนฤดูร้อนกลางปี ในคืนราตรีเพ็ญพลังปราณพระจันทร์จะยิ่งทวีคูณ แสงไฟจากตะเกียงของบ้านมองเห็นได้จากริมฝั่ง แสงตะเกียงจะไม่ดับลง ยังคงสว่างไสวไปตลอดคืน บ้านที่เป็นนักปราชญ์ตระกูลพราหมณ์ มีการทำยันตระมณฑล เครื่องหมายเพื่อบวงสรวงติดต่อกับเทพเจ้า ด้วยสัญลักษณ์พิเศษ ประดับประดาด้วย ดอกไม้ เมล็ดธัญพืชนานาพันธุ์ ในบางเทวาลัยเล็ก ประจำหมู่บ้าน จะมีชาวบ้านมาร่วมพิธี โดยมีพราหมณ์เป็นผู้ทำพิธี จุดถวายตะเกียง อารตี ของบูชาด้วยผลไม้ เหล้าอมฤตเลิศรส พร้อมด้วยกลิ่นหอมของกำยาน ที่จุดถวายหน้าแท่นบูชาเทพเจ้า ในขณะที่ชาวบ้านทั่วไป จะพากันเตรียมของบูชาเทวดาประจำหมู่บ้าน ต่างขมักเขม้นช่วยกันทำทั้งคืน ซึ่งที่หมู่บ้านนี้คือต้นไทรใหญ่ริมน้ำ การเตรียมของจะจัดหาของที่ดีที่สุดในวันนั้น โดยไม่จัดเตรียมหาของก่อนล่วงหน้า เพราะของจะไม่สด ทำให้ของที่ถวายจะขาดซึ่งปราณ พลังงาน และทุกๆเช้าจะมีชาวบ้าน พราหมณ์ นักบวชบางคน มาทำสุริยนมัสการ รับแสงแรกอรุณ เป็นการฝึกโยคะ พลังปราณ และสรรเสริญพระเจ้าก่อนเริ่มงานอื่น แม่บ้านในหมู่บ้านจะเขียนยันตรา บริเวณประตูบ้าน ทางเดินหน้าบ้าน เป็นการขจัดสิ่งชั่วร้าย พร้อมนมัสการพระเจ้าด้วย สิ่งเหล่านี้คือกิจวัตรเป็นประจำทุกราตรี ก่อนเพ็ญเต็มดวงขึ้น 15 ค่ำที่เห็นเป็นประจำตลอดเวลา 5 ปี ผู้คนแถบนี้ริมแม่น้ำเนรัญชราล้วนอยู่ในสายตาของเจ้าชายสิทธัตถะ นับตั้งแต่เด็กเลี้ยงวัวที่ต้อนวัวมาริมน้ำเพื่ออาบน้ำและให้ฝูงวัวได้ดื่มน้ำ เด็กเลี้ยงวัวเหล่านี้เป็นลูกหลานของชาวบ้านแถบนี้ มาจากฐานะคนชั้นล่าง โอกาสเรียนหนังสือแทบจะไม่มี ชาวบ้านรวมถึงทุกๆคนล้วนรู้จักเจ้าชายสิทธัตถะผู้ออกบวชแสวงหาทางหลุดพ้นในนามว่าศากยมุนี ตามโคตรวงศ์ตระกูลของตน ส่วนเด็กเลี้ยงวัวเรียกว่าคนบ้า เด็กๆเหล่านี้ช่างซุกซนเหมือนวานอนน้อย ชอบกลั่นแกล้งคนบ้าสิทธัตถะด้วยความคะนอง อยากรู้อยากเห็น เที่ยวนำเรื่องของคนบ้าคนหนึ่ง กลางกองขี้วัวไปเล่าให้คนในครอบครัวฟัง บ้านของนายทหารที่มีลูกสาวนามว่านางสุชาดา เป็นคหบดีในระแวกนี้ มีข้าทาสบริวารและที่ดิน มีฝูงวัวจำนวนมาก รวมถึงเด็กเลี้ยงวัวที่มองเห็นคนบ้าสิทธัตถะอยู่แทบจะทุกวัน บ้านของพราหมณ์ตระกูลต่างๆ ที่รายล้อมแนวป่า ชาวบ้านบางคนเข้ามาเก็บหญ้า ของป่า ล่าสัตว์เอาหนังสัตว์ไปขายในตลาดก็มี ชาวบ้านบางคนแอบเห็นมีกลุ่มคนที่แต่งตัวแปลกๆ ลักษณะผิวพรรณดูมาจากคนวรรณะชั้นสูง ขี่ม้าพันธุ์ดีราคาแพง เดินทางไกล เข้ามาหา คนต่างเมืองเหล่านี้พอเห็นหน้าสากยมุนี ทุกคนต่างหมอบคลานเข้าไปหา เสมือนข้าราชบริวารเขาพบเชื้อพระวงศ์ มีหลายคนที่ช่วงแรกๆ ต่างพากันพิษสงใจ พากันจับกลุ่มพูดคุยถึงสากยมุนีว่าเป็นใครมาจากไหน ภายหลังจึงรู้เรื่องราวชีวิตของโยคี สิทธัตถะ
ส่วนใหญ่ล้วนเคยได้ยินตำนานของมหาบุรุษเอกของโลก มีนามว่าพระพุทธเจ้าสากยมุนี เพื่อปลดปล่อยสรรพชีวิตให้พ้นจากคำสาปแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ตำนานปรัมปราดังกล่าว เป็นสิ่งที่เล่าสืบทอดปากต่อปากจากบรรพชนมาเป็นเวลาเนิ่นนาน ก่อนอารยธรรมของมนุษย์จะเริ่มต้นขึ้น นานนับแสนปี หลังจากที่โลกนี้ว่างจากพระพุทธเจ้ามานาน กาลเวลาได้หมุนเวียนมาถึงยุคที่พอสมควรแก่การอุบัติใหม่ของพระพุทธเจ้า เหล่าเทวดาจากหมื่นโลกธาตุได้ประชุมสภาเทวดา เพื่อดูว่าในหมื่นโลกธาตุนี้จะมีพระมหาโพธิสัตว์พระองค์ใดบ้าง ที่จะลงมาโปรดสัตว์ในสังสารวัฏ แต่ก็ไม่สามารถมีเทวดาตนใดที่มีบารมีพอที่จะทราบได้ จึงได้ทำการประชุม แล้วทำหน้าที่ประกาศข่าวดีนี้ไปทั่วหมื่นจักรวาลให้ได้ทราบกัน ผู้ที่ทำหน้าที่ประกาศข่าวสวรรค์ คือพรหมชั้นสุทธาวาสทั้งปวง พรหมในชั้นนี้บางท่านเป็นถึงพระอนาคามี เคยผ่านพุทธกาลของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนก็มี สำหรับพรหมอนาคามีบางท่านสามารถสำเร็จเข้าถึงพระอรหันต์ในชั้นนี้ก็มี พรหมเหล่านี้ได้แสดงนิมิตข่าวให้กับโยดี สิทธี นักพรต นักบวช ผู้ที่บำเพ็ญฌานได้ทราบว่า จากนี้ไปอีกแสนปีจักมีสัพพัญญูพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกมนุษย์ หากผู้ใดประสงค์จะพบพระองค์ ขอผู้นั้นจงเว้นจากเวร5ประการ คือ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติในกาม ไม่พูดปด ไม่เสพของมึนเมา จงบำเพ็ญกิริยาวัตถุ คือ ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา สิ่งเหล่านี้เป็นคำสอนพื้นฐานที่เรียบง่าย สามารถทำให้พ้นจากนรกภูมิ และมีความหวังที่จะพบกับมหาบุรุษเอกของโลก ในช่วงเวลานี้ โลกจะเต็มไปด้วยสาวกของพระพุทธองค์ ผู้ปฏิบัติบารมีมาดีแล้ว เกิดมาเต็มบ้านเต็มเมือง เป็นยุคที่หอมด้วยกลิ่นของธรรมะ ยิ่งได้ฟังเรื่องราวอันอัศจรรย์ของเจ้าชายสิทธัตถะ นับตั้งแต่วันประสูติด้วยแล้ว ชาวบ้านต่างตื่นเต้น ที่หมู่บ้านของตนเอง เป็นสถานที่รองรับของมหาบุรุษเอกของโลก แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปหลายปี หลายคนเริ่มไม่แน่ใจว่า นี่ใช่มหาบุรุษดังที่ร่ำลือกันหรือเปล่า แต่สำหรับบางครอบครัว โดยเฉพาะครอบครัวตระกูลพราหมณ์ในพื้นที่ ต่างล้วนตื่นเต้น จ้องหาโอกาสที่จะได้ถวายการดูแลแก่สากยมุนี ชาวบ้านเหล่านี้ล้วนอยู่ในสายตาของชายหนุ่มมานับตั้งแต่วันแรกที่เหยียบเท้าถึงที่นี่ ด้วยความรู้สึกที่ผูกพัน เหมือนพระราชาย่อมใส่ไฟในอาณาประชาราษฎร์ของพระองค์
พระจันทร์ขึ้นสูงอยู่น่านฟ้าตะวันออก ราวกับว่า เวลาสรรพสิ่งรอบข้าง ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเลือดเนื้อ ชีวิต และลมหายใจของชายหนุ่มไปแล้ว สากยมุนีรู้ว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวของธรรมชาติ เป็นความรู้สึกที่สดชื่น ไร้กาลเวลา สิ่งทั้งปวงดูราวกับเป็นของแปลกใหม่อย่างประหลาด เป็นเวลาเกือบ3 ชั่วโมง ที่สากยมุนียืนนิ่ง มองดูสายน้ำโดยไม่เปลี่ยนอิริยาบถสำหรับชายหนุ่มแล้ว นี่ถือว่าเป็นการยืนโยคะปกติที่ไม่ลำบาก เมื่อเทียบเท่ากับการยืนโยคะแบบบำเพ็ญทุกกิริยาที่เคยผ่านมา ขณะที่ยืนชมแสงจันทร์เพียงลำพังในป่าซาละใหญ่แห่งนี้มา ชายหนุ่มสากยมุนีรู้ดีว่าตนเองไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ตลอดแนวราวป่า ท่ามกลางกลิ่นหอมดอกไม้ป่านานาพันธุ์ มีกลิ่นหอมอ่อนละเอียดประปน กลิ่นนี้ละเอียดเบาบางเกินกว่าโสตรับกลิ่นของปุถุชนจะรับได้ ภายใต้สติสมาธิอันบริบูรณ์ทำให้สากยมุนีสามารถมองเห็นแสงแพรวๆละอองทอง และรัศมีเรื่องร้องกระจัดกระจายไปทั่ว แสงของเทวดาใหญ่น้อยที่มาจากหลายชั้นบนสวรรค์ ส่วนท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ได้ทำหน้าที่อารักขาอยู่ในมณฑลไม่ไกลนัก เทวดาเหล่านี้เฝ้าชมพระบารมีของว่าที่พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ในยุคภัทรกัปนี้ นอกจากแสงของเทวดายังมีแสงของเหล่าสมุนมารของพญามารวสวัตตี มาแอบเฝ้าดูสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา นับตั้งแต่ย่างเท้าก้าวออกจากวัง สมุนมารเหล่านี้ได้แค่เฝ้าดูอยู่ห่างๆ ไม่กล้าเข้าใกล้มากนัก
จึงทำได้แค่เฝ้าดู แล้วกลับไปรายงานให้พญามารร้ายทราบเป็นระยะ ศากยมุนีรู้สึกคุ้นเคยกับท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ราวกับเป็นญาติผู้ใหญ่ เพราะท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ได้ทำหน้าที่คุ้มครองให้ปลอดภัยจากมารร้าย ภูตผีปีศาจนางไม้ เทวดาที่มีมิจฉาทิฏฐิ นับตั้งแต่วันแรกที่จุติจากสวรรค์ดุสิตเข้าสู่ครรภ์ของพระนางสิริมหามายา ผู้เป็นพระมารดา ในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณมากมาย จนไม่สามารถเอ่ยเป็นคำพูดได้ น้อมจิตระลึกถึงกาลหนหลัง ก็สามารถมองเห็นอดีตได้ง่าย ราวกับมองภาพณปัจจุบัน
ขณะยังคงเป็นพระมหาโพธิสัตว์สันดุสิตกำลังเสด็จจากสวรรค์ชั้นดุสิตเพื่อมาจุติในครรภ์ของพระมารดาสิริมหามายา ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ได้ทำหน้าที่คุ้มครองพระมารดาให้ทรงพระเกษมสำราญ โดยไม่มีจิตหวาดหวั่นต่อสิ่งทั้งปวง นับตั้งแต่นั้นท้าวจตุโลกบาลจึงมีหน้าที่คุ้มครองทั้งพระมารดาและพระกุมารให้ปลอดภัย นับตั้งแต่ที่พระมหาโพธิสัตว์จุติในครรภ์พระมารดามาจนถึงปัจจุบัน ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ท้าวจตุโลกบาลได้ติดตามเจ้าชายสิทธัตถะมาตลอดเวลาในทุกหนทุกแห่ง ด้วยความรักและเป็นห่วง ณ ห้วงเวลานี้ ก่อนที่ศากยมุนีจะนั่งลงที่ใต้ต้นไทร ศากยมุนีได้กล่าวขอบคุณท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พร้อมเหล่าเทวดาที่มาจากหมื่นโลกธาตุและเหล่าชาวบ้านทั้งหลายที่ทำหน้าที่อุปถัมภ์ถวายอาหารให้ด้วยดีตลอดมา ตลอดจนทุกๆคน นับตั้งแต่พระนางสิริมหามายา พระมารดา พระเจ้าสุทโธทนะ พระบิดา พระนางยโสธรา พระชายา ราหุลบทชาย เด็กเลี้ยงวัว และทุกๆคนในสังสารวัฏ กระแสคลื่นสว่างเย็นแผ่ออกจากพระหทัยของศากยมุนี ด้วยบารมีที่บำเพ็ญจนเต็มเปี่ยม พร้อมที่จะตรัสรู้ แผ่ไปทั่วหมื่นจักรวาล สถานเข้าไปถึงบัลลังก์ของพญามารจนสะเทือน ก็จบไปแล้วนะคะกับ 24 ชั่วโมงสุดท้ายก่อนฉันตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า Ep.1 ถ้าทุกท่านชอบขอคนละ1ไลค์เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ